เป็ดถือค้อนแต่ว่าเนี่ย
เบิ่งกันเด้อบาดเนี่ยพี่น้องเลย
อันคันสิเป็นจังสิกูขอลานะกูบ่จ้างแล้วล่ะกูจะไปจ้างหนัง
เอาเบิ่งให้มันจบก่อนป่ะ
กูจะไปเอาหนังดอกกู
โอ้ย
เดี๋ยวห้อยเอาเด้อตัวไผตัวมันเด้อ
เอา แม่นว่าล่ะ
จ้า
เอาไปเจ้าเอาแบบ
อัน
ผู้ใดเป็นหยัง
นั่น
โอ้ยบ่มีผู้ใดเป็นหนังได้นี่เป็นตีน
นั่น แม่นผู้ใดล่ะ
หมอมาแล้ว
หมอจังไหนมาคือแมงมุมเนี่ย
หาเบ้าคอยว่าหลายขาปานนั่นเด้อ
หมอมาแต่ไสล่ะ
มาจะโรงพยาบาลหนองคายนี่ล่ะ
โอ้ย โรงพยาบาลหนองคายเนี่ย
จ้า
โอ้ยยายจ้าเงาหลาย มีหลายคนบ่
หมอน่ะ
เออ
หลายอยู่แต่ว่าเป็นแบบไผนี่ผู้เดียว
เจ้ามีผัวบ่
ไว้กับเบิ่งสภาพแม่ไผเดียวไผเป็นเมีย
มึงไม่ผู้ขึ้นจากได้แล้วบ่
คืนมันก็บ่ได้คิดแตกกับเขาหรอก
โอ้เจ้ามากับไผมาผู้เดียวเนี่ย
ว่าผู้เดียวนะผู้ดีเว้นไข่ยังมือขึ้นน่ะ
โอ้เป็นแม่เจ้า
โอ้
โอ้อยู่โรงพยาบาล
ว่ามันอีเสียไล่พามาที่สนอง
จะได้
โอ้ยอยู่โรงพยาบาลหนองคายนี่ล่ะติ
เป้านี่ผู้ซอยไข่ต้น
ที่
เออเดี๋ยวอันคุณหมอ
นี่
เคยฉีดยาคนป่วยวะ
โอ้ยฉีดยาบ่ต้องห่วงเลยจับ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 ได้หรอก
ฉีดยาแล้วก็เสียบเทียเดียว
เดี๋ยวบ่ได้มันแข็งมัน
แต่มันสั่น
โอ้
คันจับนี่ข่อยมากคือดอก
นั่น
เดี๋ยวอันเคยทำคลอดปะ
ว่ายมือว่านนี่ไปเอ็ดคอด8 คน
โอ้
โอ้อยู่ดีสบาย
ตายเบิด มื้อนี้ข่อยก็ถือกินทูบอยู่มื้อนี้
นี่ไปไหนเลย
ที่ไปออกพาบ่อพุ่นดอก
ว่าย บ่ต้อง
ไปยังพาบ่นั่นน่ะ
ไปออกลูก
มาออกอยู่นี่ล่ะ
หมอไปมาแล้ว
ไหนไหนหมอกมาแล้วบ่ต้องไปมันเสียค่ารถ
มันใจบ่
โอ้ยแบกประหลาดน้ำหมูปูปลารถ
ไม่ยังอ่ะ
ลิงกับผีข้างได้กัน
เอาปอบ
มันก็เป็นผัวเป็นเมีย
แม่เฒ่าคอยแม่เฒ่าคอย
อันนี้แม่เฒ่าอันนั้นลูกเขย
คือสนิทกันแท้
เว้ย
เอ้าแม่เฒ่ากับลูกเขยมันสิแปลกแค่หยังล่ะ
เมียอยู่ในท้องนี่แต่มาเผาเอาเมียแต่เนี่ย
อุ้ยเมียออกมากับผัวตายพอดีไหมวะ
ก็ติดตายอยู่เนี่ย
ตายก็มันเฒ่าไว้แห้งแล้วนั่งลง
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
เอา ไหว
หมอยังขึ้นรุ่นแรก
จะถึงอกถึงใจ
จ้า
คอยได้สิ
แท็กซี่
ออกลูกให้
ทำคลอด
เกาะสมุยกูว่าสีกละติ
บ่มันเกาะสมุย
แม่นว่าแม่นก่อน
บ่มันเกาะสมุยนี่
นี่ยัง
หาดจอมมานี่
เอาก่อนจะออกลอกห่วย
ออกลูก
ก่อนที่ออกลูกแก้สินก่อน
แย่เสีย
โอ้แก้เสียโอ้ย
เว้านักก็บ่ถือโอ้ยลิงสมองเทียม
โอ้ย
อย่าเฝ้า
เหยียบปากหมอเว้ย
เป็นยังคือป้าเบิ่ง
เหยียบหัว
โอ้ยโอ้ย
แล้วเนี่ยเอายามากินนะคุณหมอ
แม่
ใจเย็นใจเย็นอยู่กับหมอว่าตายแล้ว
ใจเย็นหมอ
เราก็จับ
อยู่ใกล้หมอแล้วว่าตายว่าตาย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไว้ไว้หมอไว้ไว้
โอ้ยบ่เดือดตนถุงปุ๋ยเถอะเนาะบัดเนี่ย โอ้ย โอ้ย
อดเอา
คอยเป็นห่วงกันนะ
ไปทั่วแล้ว
ยกเข้าไป โอ้ย
ยาดิ้นยาดิ้น
ห้องเอ็ดหยังหัน
คุณหมอ
ฮะ
ที่ทำคลอดนี่ว่ามันที่สร้างสะพานนี่
โอ้ยก็บ่ได้สั่งสะพาน
ตีตาเฮ็ดจังสัน
ตีตะปูลงก็เชื่อ
โอ้ตี
ลูกออกมาบัดนี้ว่าขึ้นเลินเดี๋ยวบัดนี้ว่า
โอ้
โอ้ย
ตะปู
จ้า จักห้อง
จักห้องให้ตั้งตีอยู่ไกลๆคุณกระได
ยับออก ยับออกมา
โตใจนะ
ออกมานอก
เกือบตกอีหลีมือ
มันลวก
หัวลูกกูว่าเหลินนะ
มันลวกเขา อดเอาอดเอา
ว่าตายว่าตายว่าตาย้
เอ ย
อยู่ใกล้หมออยู่ เบิ่งนะ
เฮ้ย
ไม่หยังบัด
ว่าจังเดือดอะ
เบิ่งว่ามันอ้าวไปหมดลูก
ที่เขาไปยัง
อย่ามาซองเบิ้งน้ำหมอซุ่มผู้ชายนั่นไอ้หมอเขาเบิ้ง
จะเป็นอายเนาะ
แล้วว่าหมอน้องค่ายนี่เบิ้งอันนั่นดีเนาะ
เป็นไหนหมอ
โอ้ย มันเป็นตะบ้องซะแล้วเนาะ
เอา อันใดมันสิเบิ้งดีเท่าเบิ้ง
นะ โอ้ย
แต่ว่าได้ความหมายจังซั่น
แต่ว่าเบิ้งหูเป็นยังไง มันอ้าไป
โอ้ย
ห่วย
ไม่หยังอ่ะ
โอ้ ยลูกเจ้าจามสองชั้น
ขอโทษหมอ
นี่ยัง
อีสันโตด
อ๋อเพิ่นรู้จักอยู่ดอก
โอ้โอ้กูไม่ได้ตนหมอน้องค่ายเจอไป
เจ้าตอดวะ โอ้ยไปกินไข่เน่ามาหือใดอ่ะ อุ้ย
มันไข่เน่า ไข่สวรรค์
ตดประช่างตดขี่ออกน้ำกัน
บาด
โอ้
แม่นบ่ข่อยบ่ได้ขี่ได้
ไม่ยังสั่น
เป็นกันนะ
ของไผ่
ขี่ลูกข่อยขึ้น
แม่น ที่หมอดฉี่บัด
เออมันนี่หมอกำลังหาอุปกรณ์
แล้วเนี่ยหมอ
เขาเดียวเขาเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา ยังอีกไป
ไป
มึงก็นกกระดาษเดาจอบปลาซิว
ไปหมอนะเออ
ได้ไป
ได้แล้ว
โอ้เป็นหยังล่ะหัน
แนวฟังหัวใจ
เออแมนเคยเห็นคุณหมอมันใส่อยู่ ตามโรงพยาบาล เจ้าห้อย
หมอเพิ่นกำลังตรวจ
โอ้ย ไอ้โอ้ย
โอ้ย
ห่วย
เอาใจหูให้หมอเนี่ย
เอาไปมาข่อยแล้วเด็กเป็นผู้ซอย
อดเอาอด
เอาสิว่าผู้ซอยผู้นั้นคือบ่เอิ้นใส่
มันเมาเรา
ผู้ซอยเจ้าไปใส่หมด
ผู้ชายข่อยผู้หนึ่งไปแง่ไข่มดแดงท่านมาอยู่
ปาด
เนี่ยไอ้
ผู้ละทั้งคู่ก็ โอ้ย
ห่วย
โอ้ยว่าเห็นหยังขังนึงอ่ะ
เอา
เบิ่งหมอ
โทษโทษข่อยบ่เห็นหู
ใส่มัน
โอ้ยข้าเบิ่งแต่ผู้อื่น
ไว้แน่หมอเอ้ย
ตายจ้า พ่อตายนะ
โอ้ยโอ้ย
อดเอา
โอ้ยได้แล้วเว้ย
เออมึงหมอคนนี้ไหน
โอ้ยน้อง
ปาด
คุณหมอเอ้ย
จ้า
ตั้งอกตั้งใจนะให้ตลอดปลอดภัยนะ
เอาละอย่าจบ
เขาบอกแต่ก่อน
เก็บเถอะเนาะเนาะ
ปาด
โอ้ยเสียใจนำเด้อญาติเพิ่นมาบ่
เป็นยังไงล่ะหมอพวกสันนี่นะญาติอะไร
เราตายแล้วจ้ะ
ฮะ
ตายจังไหนแงกหน้าแงกหลังอยู่
ตายแล้วหัวใจบ่เต้น
เอา
มันโมเมนต์หัวใจหัวใจบ่ได้อยู่ทางนั้น
หัวใจทางไหน
อยู่ทางเดียว
ทางใต้
หมอหลงทางเลย แต่ว่ามันเจ้าเป็นคนหลายใจว่าแม่
บ่
ใจเดียว
คนหลายใจอยู่ทางหลัง
แม่ไม่หรอกเบิ่งหน้าเราเป็นหลายใจอยู่
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
ฮะ
ห่วย เป็นอะไร โอ้ยหยุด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 
เอา
หยุดไป ไม่หยังเลยเนี่ยหมอ
เรามีดนตรีในหัวใจจ้ะน่ะ
โอ้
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 ลูกคอยพาเต้น
ยักบอก
จ้า
ไม่หยังอีกบาด
หาน่ะ
เออ
สิตรวจให้เบิ่ง
เอาเมียนขี่นะ
ตรวจให้ละเอียด
จ้าเบิ่งดู
ว้าวได้ลูกผู้ชายตั้ง
เอาคือหูว่าผู้ชายอยู่
ออกมาแล้ว
ห่วย
ใหญ่บ่
คุณหมอ
ตักไปน้อยเดียวนึงแล้วแล้ว
หมอน้องไข่นี่มักโจกเนาะคือโจกเขาเลิกแท้
เอากระตรวจสอบบังลูก
เออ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 เอ
ยาย
เป็นหยังเนาะวะ
ยาย ยาย เจ้าไปยังไงเนี่ย
ข่อยมีแห้ง
เจ้า โอ้ย
โอ้ยว่ามันเลียดขึ้น
โอ้ย
มาเว้ย
เอามาโจกอีกเนี่ย
นะ
จุ๊บมา
เอาเลยหมอ
ยังหนังเดี๋ยวหนี
โอ้เบิ่งดูดู
โอ้
ไม่ยังอ่ะ
ออกมาแล้วเครื่องนึง
ฮะ
ออกมาแล้วเครื่อง
เฮ้ยออกแล้วออกแล้ว
นั่น
แม่
ไม่เอาคือมีหาง
เป็นตาญาติ
หมอคือโจกจังสิ
ออกมาแล้วเครื่องนึง
จังไหนจังมีจังไหนจังมีหาง
ห่วย เอาโอ้ย หมอเบิ้งแม่หมอ
จับแล้วไว้จับแล้วไว้
คนจังไหนจังมีใส่ตับ
เร็วหมอแล้วแล้ว
โอ้ย
ไม่ยังคุณหมอ ไม่ยังหรอหมอ
ฉีดยามุ่นให้เรา
อดบานเนี่ยเอาขีดแล้วเร็ว
อาเข็มแม่
โอ้ย
โอ้ย
ฉีดทั้งก้น ฉีดที่แก้มด่ากันแล้วดอก กองก้นคืน
จากแล้วเห็นเข็มง่ายๆข่อยก็มาก
ช่วยข่อยนะ
เฮ็ดไปล่ะ
ฉีดใส่ดากเจ้าเนี่ย
โอ้
โอ้จิตตั้งคำดัก
กองก้นตี
จ้า
อดเอาเก็บแน่เป็นธรรมดา
จ้า
การออกลูกเอ็นเซนใหญ่ขาดเป็นร้อยเอ็นเซนน้อยขาดเป็นพัน
แม่แล้ว
โซ่ออกลูกผู้หนึ่งบ่มันธรรมดา
โอ้ย
มันต้องอดต้องทนแน่จังหน่อย
ตายคือขันจังสี่ไผสิไปม่อนพระละบัด
เอาไม่ยังล่ะ
คนพามาอย่าง
ป้าดเขาแล้วยังใส่บ็อกเซอร์อยู่ ท่านสมัยแล้ววะ พ่อไม่รู้บัดเท่าเด้อ
จะออกลูก
โอ้ย เนี่ย
สิว่าแนวกับปนสันวะ
ว่ามันกล้วยตุ้นหลาน
เขาบอกได้เอิญเขาเอิญกระโปรง
เอาจะไปใช้หยุด
กินแมว
ฉีดยามุ่นให้เรา
ฉีดยามึน
จ้า
คือบ่ฉีดไกล
ว่ายันเรายันไว้
ๆเอาก็ฉีดไกลแค่บ้านเนี่ย
ฉีดแบบลอยฟ้าเลย
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ไว้ ได้ไหม
เอาเตรียมเลยหนึ่งสองสาม ได้ความนะหมอ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เขาที่ตัวพูดหลายปันไหน
เนี่ยต้องพูดมาได้
อัน หมอน้องค่ายจะเอาเป็นตัวอย่างก็ได้เด้อฉีดยา
เรามึนเกียไป
ได้ไปบัดเนี่ย
มันมึนเกียแล้วผ่าตัดเลย
ฮะฮะ
ผ่าออกมันอันตัวนั้น
โอ้มีการพา
นี่หนัง
ที่พาออกให้
เอาว่าหยัง
พาลูกออกจากท้องเจ้า
ว้ายมันถึงทรมานมันถึงข่อยบ่พาหัวมันนี่
เอา
เอาที่ไป
บ่พากับบ่ได้ออกแล้วเนาะ
บ่ออกกระช่างข่อยบ่ออก
โอ้ความปลอดภัยของพ่อกับโอ้ของแม่กับลูก
ออกมาแล้วกัน
บ่ข่อยบ่ออกข่อยบ่พา
ที่ไปใส่พ่อพานี่
บ่พาที่ไปใช้อยู่
เอาออก
ขับพักโขง
มาออกมาแล้วกันนี่
เอา
ไปแม่หมอน้ำแม่
เขาจะถามฟังของบอก
เออ
ปฏิรัดพ้นพี่ไข่เด้อ
ก็บ่ไปอัตตปือพุ่น
มันขำยากโคตร